นะครับมาทดสอบก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดโค้ดอะไรนะครับเปิดสวิตช์กุญแจไฟลุกเครื่องยนต์ติดนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทนะครับ นะครับให้สังเกตหลอดไฟลุกเครื่องยนต์ที่หน้าปัดนะครับ พอสตาร์ทปั๊บ เขาก็จะติดขึ้นมาเลยเห็นไหม นะครับ อันนี้ทดสอบก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันว่า จะติดโค้ดอะไรอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวมาอ่านโค้ดกันนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับเขาก็จะเปิดมาอยู่3โค้ดนะครับก็จะมี P0122 P2135 P0227 นะครับ เป็นโค้ด วงจรเซนเซอร์คันเร่ง นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาทำการซ่อมนะครับเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นะครับมาทดสอบหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเปิดสกุลแจออนก่อนนะครับ ไฟลุกเครื่องยนต์ไฟหัวเผาติดนะครับ เดี๋ยวทำการสตาร์ทนะครับ นะครับสตาร์ทติดนะครับ ให้สังเกตนะครับหลอดไฟลุกเครื่องยนต์ก็จะดับไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านโค้ดกันนะครับว่า จะติดโค้ดค้างอยู่ไหมนะครับ ก่อนหน้านี้ติดอยู่3ตัวนะครับ นะครับเดี๋ยวมาทำการอ่านโค้ดกันนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับ no fault code แล้วนะครับ แก้วงจร เซ็นเซอร์คันเร่งจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลอดไฟลุกเครื่องยนต์ติดไหม ก่อนหน้านี้สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าปัดนะครับว่าหลอดไฟรูปเครื่องยนต์ดับไหม ดับด้วยนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ แก้โค้ดวงจรคันเร่งนะครับ เดี๋ยวจะรีบส่งให้นะครับ สวัสดีครับ